เปลี่ยนมือถือให้เป็นคอนโซลในงบหลักร้อย ด้วย IINEDock โฟร์ in วัน Capture Card ต่อได้หลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต Switch หรือว่า พี ซี ให้คุณสามารถไลฟ์การเล่นเกมของคุณได้ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวแบตหมด ด้วยช่องจ่ายไฟ หกสิบ วัตต์ Max พี ดี Fast Charge ไลฟ์ไม่มีสะดุดด้วยสัญญาณคุณภาพสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฮิรตซ์ พร้อมต่อแยกจอมอนิเตอร์ได้อีกที่สัญญาณ Full HD ให้การไลฟ์ไม่รบกวนการเล่นของคุณ จะต่อจอยเมาส์คีย์บอร์ดไปด้วยก็ทำได้ด้วย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับ รองรับโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ใช้งานง่าย ตัวบอดี้เนี่ยภายนอกเป็น เอ บี เอส ไม่นำไฟฟ้าไม่ต้องกลัวจับแล้วโดนไฟดูดนะ สวย คลาสสิก และยังน้ำหนักเบาพกพาง่ายอีกด้วย ในชุดแถมสายคุณภาพสูงมาให้เลย หนึ่ง เส้น เรียกได้ว่าซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลย IINEDock โฟร์ in วัน Video Capture ราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเนี่ยมีทอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่คุ้มเกินราคานะครับ เพราะนอกจากจะใช้ live stream ได้แล้ว เวลาเราออกไปเที่ยวค้างคืนข้างนอก จะเอามือถือมาต่อกับทีวีที่ห้องพักก็นอนดู Netflix ได้สะดวกเพราะว่าชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆเลย ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้ทางช่องทางคอมเมนต์เลยนะครับ หรือว่าจะทักมาที่เพจร้าน Hero Game Shop ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ